สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาในธีมของ แม่ชีเนาะทุกคน แม่ชี แม่ชีที่มาพร้อมกับโฮมุนนะครับ ผู้ศรัทธา <laughs> เออ เมื่อวานนี้วันมาฆบูชาทุกคน อืม วันนี้ก็เลยมาธีมแม่ชีนะครับ แต่งตัวเก๋ๆแล้วคนไปเดี๋ยวเราทำ quest กันครับวันนี้ quest สุดท้ายแล้วเว้ย เดี๋ยวมันจะมี รี เรียกว่า อัปเดตนะครับ อัปเดตวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ ยี่สิบหก ก็ตั้งแต่ เวลาตีสองถึงเก้าโมงนะครับ ก็เกมก็จะ มีการอัปเดตเข้ามานะครับ ก็หลังจากเก้าโมงก็น่าจะเล่นได้ตามปกตินะครับทุกคน มันก็ต้องมีกิจกรรมมาใหม่แล้วทุกคนเนาะ เห็นว่าจะมีอาชีพใหม่มาด้วยนะทุกคน โอ้โชคดีจังครับ เรามาถึงบอสเลือดเหลือน้อยแล้วอะโชคดีมาก ผมกำลังทำไอ้นี่อยู่นะทุกคน กำลัง ทำอาวุธ เงานะครับ ทำ ของสวมใส่เงาอยู่สายเวท เพราะว่าสาย สายซับอะผมมีแล้ว ก็เลยเหลือสายเวทนะครับ จะได้มี damage บ้างไม่ใช่อะไร ตัวไม่มี damage เลยทุกคน ก็เลยต้องแบบว่า ทำของหน่อยนะครับ ใจจริงก็อยากซื้อนะทุกคน เนี่ยทุกคนข้อดีของการมาเจอบอสที่ คนตีไว้แล้วนะครับ ก็นี่แหละ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาชีพอันนั้นจะเข้ามาเลยหรือเปล่า อาชีพเทพเจ้าสายฟ้าจะเข้ามาเลยหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะใช้ใบ เปลี่ยนอาชีพที่ว่าได้จาก quest ที่ลงดัน แป้งเก่าแป้งใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็มีอยู่ใบหนึ่งนะทุกคน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ รอดูไว้ว่าจะเล่นอะไรดี อย่าลืมมารับของกันนะครับทุกคน ล็อกอินสำคัญนะ พรุ่งนี้เราก็จะได้อาวุธ flare สีม่วงสวยๆแล้วนะครับคน ไม่ต้องเดานะครับผมจะเลือกอะไรผมเลือกคาถาเวทแน่นอนนะครับ เราสายเวทเนาะ สายเวทสายซับต้องใช้คาถาครับ เดี๋ยวเราตีตัวนี้ก่อนทุกคน เราต้องเก็บกล่องให้ครบนะครับ เราเป็นสายฟรีเนาะทุกคน เราก็ต้องเก็บกล่องให้ครบ ถึงจะเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไงก็ถือว่าเราได้เก็บนะครับทุกคน ผมถือคติว่าไอ้นี่นะ ทำทุกวันดีกว่า นานๆทีทำนะครับ ทำทุกวันดีกว่า ดีกว่าเก็บไว้แล้วค่อยๆทำนะครับ อันนี้ตีแค่สองตัวมันน่าจะ drop กล่องแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปตีตัวเล็กต่อ โอเคได้กล่องมาละ แล้วก็ตีตัวเล็กนี้ก็จะได้กล่องมากล่องนึง แล้วก็ได้ถือโอกาสทำ quest ด้วยนะครับทุกคน โอเคได้กล่องครบแล้ว โอเคไปส่ง quest กันทุกคน อืม แปลกจังทุกคนวันนี้ไม่ค่อยกระตุกเลย คนน้อยหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวเราไปดูเมือง ที่นี่ก่อนทุกคนโบลิ่งแลนด์ก่อนนะครับ มาหมดหรือยัง ตอนนั้นเห็นว่าหมดสิบเก้าหมดสิบเก้าน่าจะเป็นแค่ตัว ตัวเสือนะครับทุกคน แต่ว่าตัวมังกรยังอยู่เนาะ ก็ยังไงก็ถือว่าเดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเดือน ของตรุษจีนอยู่นะครับ ผมว่า monster นี่ก็น่าจะหาย นี่แหละ หายหลังอัปเดตวันที่ ยี่สิบหก นี่แหละครับ วันนี้ อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์เนาะทุกคน สามทุ่มอย่าลืมไปบอกันนะครับทุกคน บอ เล็กนะ กิวเล็ก กิวเล็ก ไม่ได้แบบว่าบอรวม บอแค่กี่กิววะ ห้ากิวก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สนุกนะครับ สนุก ผมชอบชอบ ชอบแบบเวลาวอกัน โอเค ทุกคนไม่ได้ชุด อืม ไป โบลิ่งแลนด์ อ๋อ เมื่อกี้ผมกดมาเมืองผิดทุกคน ผมกลับมาเมืองนักบวช <laughs> แล้วกลับมา เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรดี เรากลับมาวัดเรา เรียกว่าวัดดีกว่านะ เรากลับมาสำนักปฏิบัติสงฆ์กันทุกคน เมื่อกี้นี้ อาจจะตีมังกรกันก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมนะ ห้ามลืมเลย เรียบร้อยนะครับทุกคน สำหรับ quest รายวันวันนี้เนาะ อืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนะครับทุกคน พรุ่งนี้ก็ หยุด ชดเชยนะครับ วันจันทร์เนาะ หยุดชดเชยวันมาฆบูชานะครับ ก็ พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เก็บแรงไว้ ทำงานวันอังคารนะครับ บ๊ายบายครับ